ปีวอกเนี่ยนะระวังเรื่องหกล้มเป็นหลักเลยนะสำหรับปีวอกกับปีมะเส็งนะคะ ถือว่าเป็นปีชงร่วมเหมือนกันที่ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์อาจารย์ยังยืนยันเรื่องเดิมนะเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอย่างเช่นเรื่องการค้านะคะยิ่งมีหุ้นส่วนอะไรเงี้ยทำใจเย็นเหมือนน้ำแข็งเลยแล้วก็ต้องระวังคำพูดนะคะแล้วก็ระวังเดือน4ของจีนนะจริงๆอ่ะต้องระวังทั้งปีแหละปีวอกเนี่ยนะระวังเรื่องหกล้มเป็นหลักเลยนะคะของปีนี้นะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนสูงอายุหน่อยแล้วเกิดปีวอกเนี่ยก็ต้องระวังพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเราที่สูงอายุนะถ้าเราทำแล้วเปลี่ยนแล้วดีสำหรับปีวอกนะคะอาจจะต้องเปลี่ยนพวกถังข้าวสารในบ้านช่วยได้ระดับหนึ่งมันใจร้อนไม่ได้เลยอ่ะต้องใจเย็นมากๆนะคะถ้ามีอะไรเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของการทำบุญเนาะทำด้วยการไปถวายข้าวสารปีนี้ดีนะคะปีวอกเนี่ยจะเป็นปีที่ต้องระวังเรื่องใจนะคะใจต้องร่มๆต่อไปนะคะคนปีมะเส็งค่ะคล้ายปีวอกมากเลยนะคะเพราะว่าถือว่าชงร่วมนะในนักษัตรตัวเองต้องใจเย็นนะปีมะเส็งเนี่ยสิ่งที่จะแก้ในบ้านก็อาจจะเป็นการแก้ด้วยการเช่นเปลี่ยนพวกเกี่ยวกับน้ำนะคะปีวอกกับปีมะเส็งเนี่ยเหมือนกันอย่างหนึ่งจะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำการเดินทางหรืออะไรเกี่ยวกับน้ำเนี่ยต้องระวังแล้วก็ปีมะเส็งเนี่ยหลักๆค่ะซีอิ๊วดำหรือเป็นน้ำตาอะไรเงี้ยของเหม็นหรือของดำในบ้านของเข้มอ่ะต้องเปลี่ยนนะคะมันเป็นเคล็ดนะเปลี่ยนให้เป็นของใหม่นะคะซีอิ๊วดำขวดใหม่ซอสขวดใหม่นะก็น้ำปลาขวดใหม่เป็นต้นเขาเรียกว่าเหมือนเปลี่ยนธาตุลมในบ้านจะดีมากขึ้นสำหรับปีมะเส็งค่ะแล้วก็ต้องใจเย็นเหมือนกันนะคะอย่าใจร้อนสำหรับปีนี้ทำแค่นี้นะคะก็ถือว่าอุ่นใจไประดับหนึ่งได้เลยค่ะ